รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced Isuzu Mu X Perspective เราอยู่กับคนที่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์แขนงหนึ่ง ศาสตร์ที่มองเห็นอดีตและนำพาไปสู่อนาคต มีหลายคนตั้งคำถามกับศาสตร์แขนงนี้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องมาพิสูจน์ไปด้วยกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเอเชียทีคแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นจุดที่เรานัดหมอจอร์จเอาไว้
ครับ
ว่าเราจะ turn ดูดวงให้กับคนที่อยู่ในเอเชียทีคกันแบบสดๆเลย
ครับ
เอ่อเพื่อที่ได้อยากจะรู้ด้วยว่าเวลาหมอจอร์จนั้นเห็นชีวิตของคนที่หลากหลายแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่าง กับคนอื่นๆยังไงบ้าง
ครับ
ได้เห็นไลฟ์สไตล์ของหมอเลย โทษนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ่อยุ่งอยู่ป่ะครับ
อ๋อไม่ค่ะสะดวกค่ะ
สะดวกสะดวกสะดวก คือคุณหมอจอร์จนะครับเป็น
ค่ะ
เป็นคนดูดวงชอบดูดวงจากการขยำกระดาษ รบกวนให้พี่ช่วยขยำกระดาษให้แผ่นหนึ่งครับ
ครับ
แขกรับเชิญของ Perspective ในคืนนี้ครับ เขาเป็นหมอดูขยำกระดาษที่ดูดวงจากพลังงานของการขยำกระดาษปรากฏขึ้นมาเป็นเส้นสาย
เป็นภาพที่แบบอยากไปทำแก้อะไรตรงหน้าหน่อยอะเออเจ๋งว่ะใช้ได้อะผมว่าโอเค
หัวเราะแล้วจับมือหมายความว่าอะไรครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เป็นหมอดูที่รู้จักกันดีในเหล่าดาราและบุคคลที่มีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายครับ เขาคนนี้ก็คือหมอจอร์จภาคินันท์สุทธิสารครับ
ดูจากบุคลิกภายนอกคืออาจจะเป็นคนปกติที่จะไม่ไม่ไม่ได้มานั่งใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ในภาพในข้อมูลเนี่ยในเรื่องของประเด็นเรื่องของเอกสารเรื่องข้อมูลเนี่ยคุณละเอียดมากเลยอ่ะ
อืม
มันต้องใช้ความรอบคอบขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ในในสายงานเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
พี่เป็นอาชีพพิสูจน์เอกสารเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ทำบัญชีหรือพิสูจน์หลักฐานหรืออะไรตรวจสอบเอกสาร
ต้องมีเอกสารเกี่ยวกับดำเนินเกี่ยวกับทางด้านงานส่วนในชีวิตประจำวันด้วยอะค่ะ
มัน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 ข้องเกี่ยวกับเอกสารข้อมูลเยอะไงครับ
อืม
ค่ะ
ชุดที่มีโบนี่อันไหนอะครับ
ที่มีโบ
ฮะ
ก็มีค่ะที่บ้านก็มี
จะไปทำอะไรอันนั้นนะฮะมันมีอะไรพิเศษเหรอ
จะมีงานแต่งอะค่ะช่วงนี้
อ๋อ โอเค แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้เป็นความคิดของเขา <laughs> คือผู้หญิงทุกคนอะนะอยากสวย อยากหุ่นดี อยากอะไรแต่นี่พยายามนะโอ้โหเห็นเลยพยายามมากพยายามมากมันไม่ใช่เป็นความมุ่งมั่นขนาดที่ว่าจะลดได้นะแต่เพียงแต่ว่าผมว่าก่อนหน้านี้เขาบึกกว่านี้
ใช่ๆ
อันนี้ลงมาแล้วอะ
ลงมาแล้ว ลงมาแล้วใช่เก่งมาก
ลงมาแล้วเจ๋ง
เฮ้ยนี่เป็นหน้าคนป่ะครับ
ใช่ครับหน้าพี่เขาแหละ
อ๋อนี่หน้าพี่เขา
ใช่
ขออนุญาตนะครับหมอจอร์จ
ครับผมได้ครับ
ขอให้คุณผู้ชมได้ดูกระดาษนิดนึงสิ่งหนึ่งที่ว่าผมว่าหมอจอร์จเนี่ยจะสามารถขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้เนี่ยหมอไปเรียนวาดรูปเถอะ
ครับผม นั่นไง
เอานี้ดีกว่า
ครับผม
ความรักความรักเป็นไง
ได้เลยครับ ทำไมความรักมันดูอยู่ไกลจังเลยอะครับ
หมายถึงว่าอะไรรักคนที่อยู่ต่างแดน
ได้อะมันมันเป็นความรู้สึกนิมิตนิมิตมันเป็นความว่าอยู่มันอยู่ไกลมันอันนี้มันมันมันไม่เห็นความตรงนี้
รักคนที่อยู่ต่างจังหวัด คนรักอยู่ไกลตัวเหรอครับ
ใช่ก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
ค่ะ
เออ
อืม
ไม่ได้
อยู่ไกลกัน
ใช่ค่ะ
ไกลกันขนาดไหนครับ
คนละประเทศ
คนละประเทศ
<laughs>
ประมาณนั้น
โอ้
ผมวาดออกมาอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นรูปเขาคือถ้าเกิดว่ามันเป็นคนที่ใกล้กันมันมันต้องมีรูปของเขาอยู่บางคนเป็นนิมิตนั่งจับมืออยู่นั่งจับมือนี่อ๋อมันแฟนกันแน่นอนแล้วมันอยู่ใกล้กันแล้วแต่ภาพบรรยากาศเนี่ยเป็นภาพของความรักจริงแต่มันเป็นบรรยากาศเก่าๆ เฮ้ยนะคนที่นั่งเฉยๆที่อยู่ตรงเก้าอี้นี่ใครอ่ะ
มีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
น่าจะเป็นคุณพ่อ
ทำไมทำไมต้องนั่งชอบนั่งอยู่ตรงนั้น
แกชอบนั่งตรงนั้น แกชอบนั่งที่ตรงนั้น
ท่านจะพูดน้อยแต่พูดเยอะงงไหม
ใช่พูดน้อย
แต่พูดเยอะคำพูดงงคือพูดน้อยเวลาไม่พูดไม่พูดเลยแต่เวลาพูดทีก็จะโอ้โห แล้วก็หยุด
ใช่เลย
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดแต่เวลาเรื่องไหนที่เขาจะพูดโอ้โหพ่อพ่อพ่อภาพเป็นอย่างนี้
<chuckles> รู้สึกว่า คือจริง ๆ แล้วการขยำกระดาษเนี่ย ไม่น่าที่จะดู อ่า ได้แม่นขนาดเนี้ยค่ะ แต่ว่าอาจารย์เก่งมาก ดูได้ตรงและแม่น
เนี่ยแหละครับแค่เริ่มต้นก็ทำให้คุณผู้ชมหลายท่านเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งที่หมอจอร์จกำลังทำอยู่นั้นคืออะไร
เหนื่อยไหมครับเวลาดูอย่างนี้คือผมเป็นนะ
ก็ ครับ
เวลาสมมติว่าเราต้องนั่งคุยกับใครทั้งวันหรือพูดคุยเนี่ยมันเหมือนมันใช้พลังจากข้างในทั้งที่เราไม่ได้ออกแรงนะอ่า
อ่าใช่ ใช่คือเอาจริงมันเป็นเหมือนสมมติเรารับรู้เรื่องของคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเราบางทีที่เกิดยิ่งถ้าเกิดคนที่มีเคสหนักๆมีเคสอะไรผมยิ่งเหนื่อยเป็นพิเศษเลยเคยมีอยู่เคสหนึ่งผมดูคนนี้ปุ๊บผม cancel คนหลังหมดเลยคือมันไม่ไหวจริงๆอะเราทำไมถึง cancel ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเห็นใจเขาแต่ถ้าเกิดเราดูให้เขาไม่ได้ผมเลือกที่จะไม่ดูดีกว่าไง เฮ้ยมัน
ยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่นคือเขาแบบจะตกงานจะฆ่าตัวตาย
อ่า อ่า
แฟนทิ้งโดนคนทำร้ายร่างกาย
โดนโดนฆ่าโดนข่มขืนโดน
โอ้ย โอ้มีมีในเคสเหล่านั้นก็มีแล้วเราปวดหัวเราปิดไม่เป็นอะเราปิดไม่เป็นเลยเฮ้ยเศร้าจริงๆนะแล้วรู้สึกเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะเราจะอยู่ในแวดวงนี้ได้เหรอยิ่งเราเจอเรื่องราวอย่างนี้เราไม่ไหวนะ
อ่า มันมัน dark มันโหดร้าย
โอ้โหมัน dark มากมัน dark มัน dark สุดๆเลยจนแบบเฮ้ยบางที ก็แต่ผมเป็นเด็กวารสารไงเด็กวารสารชอบอ่านหนังสือชอบมีมุมมองแล้วผมก็เลยมีวิธีการว่าบางทีเราปิดตัวเองอ่ะเราปิดตัวเองอะไรแล้วก็หาอย่างอื่นจดจำล้างภาพเหล่านั้นนะก็เหมือนในหนังสือที่ที่เป็นที่มาของหมอดูขยำกระดาษอ่ะมันจะมีบทหนึ่งที่เกี่ยวกับการฝึกล้างจิตเขาฝึกล้างจิตคือเหมือนเอาข้อมูลเรื่องราวที่ไม่ดีเอาข้อมูลเรื่องราวอื่นออกไปให้หมดเพื่อลองทำตามก็ได้เหมือนเราคิดว่าเราอยู่ใต้ธารน้ำตกเปลือยกายอยู่
ครับ อ่าเปลือยกายอยู่ใต้ทานน้ำตาอ่า
เราหลับตาเปลือยกายอยู่อ่าแล้วกระโหลกก็เปิดออกเปิดออกไปเลย
ถูกถูกเปิดอย่างเงี้ยเหรอ
เออถูกเปิดเลยนิมิตไม่มีไม่มีนิมิตนิมิตว่าเปิดออกแล้วก็น้ำน้ำตกไหลไหลเข้าสมองตั้งแต่ส่วนหัวเลยเอาความคิดด้านลบเอาความคิดที่ไม่ดี
มีเลือดมีอะไรมีสมอง ล้างออกไป
อาล้างออกไปแล้วจินตนาการใหม่ว่ามีน้ำไหลผ่าน เหมือนเดิมแต่คราวนี้ไม่ได้ออกไปในร่างกายเติมเต็มทุกส่วนของร่างกายแล้วก็จินตนาการถึงแสงสีขาวแล้วก็มองขึ้นไปจิตจะโล่ง
พอคุณหมอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตำราเกี่ยวกับการขยำกระดาษนะ
ครับผม ครับ
ผมเริ่มอยากรู้แล้วว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงอ่ะเดี๋ยวให้หมอเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าได้เลยครับเดี๋ยวเรา ได้ครับ
อ่ะนั่งไปนั่งทานในร้านอาหารกันครับ
ได้ครับ
หมอจอร์จเนี่ยปัจจุบันอายุเท่าไหร่นะครับ
เอ่อปีนี้ย่างสามสิบสี่แล้วครับ
คุณหมอจอร์จอายุสามสิบสี่แต่ว่าไม่ว่าคุณหมอจอร์จจะไปไหนก็ตามเนี่ยจะมีคุณแม่ไปด้วยตลอดเวลา
ก็ใช่ใช่ใช่
จนถึงทุกวันนี้จนถึงขั้นกับเรื่องลือว่าคุณหมอจอร์จนั้นเนี่ยติดแม่มากหมอติดแม่ไหม
ก็เรียกว่าเรียกว่าเป็นห่วงดีกว่าครับ
ติดไหม
ก็ติดก็ได้อะติดก็ได้
<laughs> ซึ่งวันนี้คุณแม่ก็อยู่นี่ด้วยขอเชิญคุณแม่ขอขอเชิญคุณแม่เข้ามาด้วยเลยนะครับ
ครับผมครับเชิญครับ
หมอครับมันอะไรเยอะแยะไปหมด
ครับผม
เยอะมเยอะมากค่ะ
ยันผ้า นี่ผ้าอะไรครับเนี่ย
<laughs> พาไว้เปิดไว้ปูตอนที่ตอนที่ดูไพ่ไงครับ
อันนี้ ใบปู
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนที่จะขยำกระดาษหมอดูไพ่ยิปซีมาก่อน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่ะหมอสั่งอาหารครับเดี๋ยว
ทางกันเลยครับ
เมนูเล่มนี้มีพลังงานเลยไหม
คนหิวอะไม่มีอะไรนะ
เอาคนส่วนใหญ่ฉับหิวเท่านั้น
หิวทั้งนั้นแหละครับ
แล้วเรื่องพวกเซนส์หรือเรื่องพวกแบบการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มแสดงออกให้คุณแม่เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ ตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ แต่แต่ตอนนั้นแม่ไม่รู้เรื่องค่ะ คือแบบว่าที่บ้านน่ะค่ะ อันนี้แม่แม่ไม่ไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองนะลูก แต่เพื่อนบ้านเขาบอกว่าที่ที่บ้านแม่น่ะมีเจ้าที่ แล้วก็คล้ายๆกับว่า คนเขาเห็นนะคะแบบเป็นใส่ชุดทงชุดไทยตอนนี้เขาอ่ะเขาชอบนั่งพูดคนเดียว
ตอนเด็กๆ
แต่ที่จริงอ่ะเขาเพิ่งมาเฉลยเมื่อไม่กี่ปีนี้เองว่าแม่จอไม่ได้คุยคนเดียวนะ เป็นเจ้าที่เด็กมาคุยกับเขา แล้วบางทีพอนอนๆนะคะเจ้าที่เด็กน่ะเขาจะชอบมาแกล้งนะคะมาเคลียร์ขาเป่าหูอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าวันนี้พี่เหนื่อยเรียนมาเหนื่อยแล้วไม่ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวค่อยมาเล่นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะหลับไป
ครับ
คือผมไม่ได้กลัววิญญาณไม่ได้กลัวผีแต่ผมกลัวคนเพราะคนมันทำอะไรเราได้ไง มันทำอันตรายเราได้ บางทีความฝันยังเคยมีเลยฝันตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก ฝันเรื่องเดิมซ้ำๆซ้ำๆว่าอยู่เชียงใหม่แล้วเหมือนมีคนมาตามทำร้ายหรือแล้วก็ตายวนๆๆอยู่เรื่องเดิมเหมือน replay ซ้ำไม่ฝันเรื่องอื่นเลยนะแต่ตอนนั้นไม่สงสัยเพราะว่าแล้วเพราะคิดว่าเอ้าทุกคนก็ฝันแบบนี้หมดแล้วสลับโลกกันระหว่าง ในฝันคือเป็นความจริงในความเป็นจริงคือเป็นความฝันสลับ สลับด้านกันในความคิดของเด็กอะไรเงี้ยแต่ก็เออพอมาตอนหลังก็เออไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไร
แล้วปรากฏว่า
ก็ไม่มีอะไรไง
มีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรก็พอพอหลังจากป หก ก็เป็นฝันปกติเหมือนคนทั่วไปละไม่ได้มีอะไร
ไม่ไม่แต่ไอ้ฝันซ้ำๆนั่นมันมีเหตุการณ์จริงอะไรที่
อ่ามันมันมีเหตุการณ์จริงๆผมว่ามันคือเอาจริงๆมันเป็นเรื่องของอีก moment นึงของอีกชาตินึงแล้วกัน คือตอนช่วงพลบค่ำกำลังจะหัวถึงหมอนกำลังจะลงไปเอ๊ะไปนอนบนเตียงเล่นๆอยู่ดีมีคนมาเป่าหัวพูดคือมันไม่ใช่แค่รู้สึกนะผมมันปลิวเลยอะ แล้วก็บอกต้องการอะไรรู้สึกหลอนแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนให้มาบอกว่า ออกไปได้ออกไม่ได้คืออะไรบันไดบันไดก็เลยไปถามผู้รู้ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีแบบนี้ล่ะเขาบอกว่าถ้าเป็นพระภูมิท่านจะมาจากวิมาน ลงมาแต่ถ้าเป็นเจ้าที่ศาลเจ้าที่คือคนที่อาศัยและสถิตอยู่ในเหล่านั้นอาจจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษเขาอธิบายมาอย่างนี้อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องให้เอาบันไดมาวางเอาไว้ก็เลยเอาบันไดไปวางแล้วก็บอกอธิบาย
ตกลงสิ่งเหล่านี้คือพรสวรรค์
ครับผม
หรือว่าเกิดจากการฝึกฝน
ครับผม อ่าเรียกว่าเป็นกิฟต์ดีกว่าครับมาเองครับมาเองแล้วก็ฝึกเพิ่มเติมด้วยครับ
ด้วยความที่หมอจอร์จยังเป็นเด็กอยู่ในสมัยนั้น จึงทำให้คิดว่าสัมผัสพิเศษที่ตัวเองมีอยู่เป็นเรื่องปกติครับ เพราะคิดว่าทุกคนนั้นสามารถทำได้เหมือนกัน แต่ช่วงหน้าครับเราจะกลับมาดูกันต่อว่าอะไรที่เป็นสาเหตุให้หมอจอร์จสนใจในศาสตร์ของการขยำกระดาษขึ้นมาครับ